ไหวไหมพี่
ไหว
โอ้ย
แคบแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา
ว้ายโอ้ยโอ้ยเบาพี่เบาพี่โอ้ยโอ้ยไม่พ้นชน
เห็นไหมโอ้บอกแล้วว่าผ่านได้
ไม่
ไม่อะไรผ่านได้ชัด
เข่ากูเนี่ยไหม้หมดแล้วเนี่ยมึงขับรถยังไงของมึงวะ
ขอโทษ
โอ้ย
ฮัลโหล พี่ปีชา ไอ้ซอยหลังไปรษณีย์มันไปทางไหนนะ ฉันจำไม่ได้อะ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ปีชา ฮัลโหล สัญญาณหลุดอีก น้อง ไอ้น้อง
นี่ เจ๊เขาเรียกเนี่ย
เหรอ
เออดิ
น้องรู้จักซอยหลังไปรษณีย์กลางไหม เอาเป็นมอไซค์วินไม่รู้จักได้ไงอะ